สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิชาการนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำตัว QR Code นะครับง่ายๆ เนื่องจากว่าปัจจุบันใน QR Code ก็เป็นตัวสัญลักษณ์ ซึ่งอาจจะเหมาะสมกับยุคสมัยด้วย เพราะใครๆก็มีโทรศัพท์มือถือนะครับ มีตัวสมาร์ทโฟน เพียงแค่หยิบขึ้นมาก็สามารถทำการสแกนได้ อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ซึ่ง ดูจากเว็บไซต์เราจะเห็นว่าแม้แต่ตัวเว็บไซต์แท้ๆก็ยังมีตัว QR Code นะดูทางตรงกลางฝั่งซ้ายมือนะจะเห็นว่า มีการดาวน์โหลดตราสัญลักษณ์ 55 ปีของมมส หรือมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ซึ่ง QR Code เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ แล้วก็เข้าถึงได้เร็ว ทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำแบบง่ายๆ แล้วก็สะดวกแบบรวดเร็วที่สุดนะครับ สมมุตินะผมอยากได้รายการหนึ่งนะ ผมว่าจะลองไปตรงคำว่าประวัติของมหาวิทยาลัยมหาสารคามดูนะครับ แล้วผมจะทำเป็นตัว QR Code ตัวนี้สำหรับแจกให้คนทั่วๆไปนะครับ ซึ่งทำได้ไม่ยากนะครับ สมมุตินะครับ เราเลื่อนมาถึงหน้านี้เราดูแลตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ ถูกต้องน่าเชื่อถือ เราเพียงแค่คลิกขวาเบาๆครับ และจะมีคำว่า create QR code for this page นะครับ เราคลิกไปหนึ่งครั้งครับ ซึ่งตอนนี้ทำการสแกน QR code เรียบร้อยเห็นไหมครับ เอาใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งครับ เราวางตรงเมาส์ตรงไหนก็ได้ครับ คลิกขวา แล้วเลือกคำว่า create QR code for this page นะครับ ซึ่งเราใช้วิธีการคือจะ copy ไปก็ได้ หรือจะทำการดาวน์โหลด แล้วเราก็ได้ตัวโลโก้ตัวนี้ครับ หรือตัว QR code อันนี้ครับสำหรับใช้งานต่อไปในอนาคต อันนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับคนรุ่นใหม่นะคนเจนใหม่เครื่องไม้เครื่องมือก็ดีขึ้น หรือแม้แต่ใครที่กำลังทำข้อมูลทำฐานข้อมูล หรือจะทำตัวเอกสารแล้วไปวางไฟล์ ไว้ใน Google Drive นะครับ แล้วก็แชร์ตัว Drive เนี่ย เราอาจจะทำเป็นตัว QR Code เพื่อสนับสนุนนโยบายที่ว่า paperless นะครับ หรือใช้กระดาษให้น้อยลงนะครับ ก็เป็นว่าวันนี้วิธีการทำ QR Code ไม่ยากนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ